ใครเคยจับมือถือมือเดียวแบบนี้บ้างครับ แล้วก็ถ่ายไปทางซ้ายทีขวาที ภาพที่ได้ก็จะเวียนหัวมากเลยใช่ไหมครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆมาบอกทำตามได้เลยครับ แล้วการถ่ายวิดีโอของเราจะดีขึ้นแน่นอนครับ
วิธีจับโทรศัพท์ ถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งที่ถูกต้องนะครับ แนวตั้งก็จะก็คือให้จับ โดย มือข้างที่ ข้างซ้ายหรือข้างขวาอะไรแล้วแต่ถนัดนะครับ ให้ ฐานโทรศัพท์รองกับมือเราตรงนี้นะครับแล้วใช้อีกมือหนึ่งประคองไว้นะครับ แล้วก็ใช้ศอกแนบลำตัวไว้ เพื่อที่ว่าเวลาเราเคลื่อนที่เราจะได้ ใช้ตัวเป็นฐานนะครับ ก็กดแบบนี้ แล้วก็แผ่นอย่างนี้ครับ เวลาหมุนใช้ตัวหมุนนะครับ ไม่ใช่ใช้มืออย่างนี้นะครับ มันจะดู มันจะดู เวียนหัวนะครับ ก็แนบกับลำตัวไว้แล้วก็หมุนก็ใช้ตัวหมุนนะครับ ตอนถ่ายเราก็ถ่ายไปทางเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวมันก็หยุดเลย เราจะไม่หันกลับมาอย่างนี้เพราะว่าการตัดต่อยากแล้วก็ดูแล้วเวียนหัวนะครับ กดหยุดแล้วค่อยเปลี่ยนมุมนะครับ ก็จะถ่ายมุม จะมุมกลางมุมแคบก็ว่าไปนะครับ หมุนก็ใช้ตัวหมุนนะครับ แผนกล้องก็ใช้การหนีบศอกแล้วก็เงยขึ้นนะครับ ถ้าเป็นแนวนอนเราก็จะ ดูกล้องก่อนว่ากล้องมือถือของเราเนี่ยอยู่ฝั่งไหนนะครับ เราก็จะไม่ให้บังกล้อง อย่างนี้นะครับ ใช้นิ้วก้อยนะครับ ประคองด้านล่างนะครับ แล้วก็นิ้วโป้ง ลักษณะนี้นะครับ เวลากดบันทึกแล้วก็กดโดยใช้นิ้วโป้งกดนะครับ ศอกก็หนีบเหมือนเดิมนะครับ ผมจะลองทำให้ดูนะครับ กดบันทึกปุ๊บ เวลาหมุนก็หมุนอย่างนี้ ให้หมุนไปทางเดียวนะครับ แล้วค่อยกดหยุด แล้วค่อยไปฉากต่อไปนะครับ แต่โฟกัสที่ตัวแบบ โดยให้เส้นกริดที่ตัดกันนะครับ อยู่บนตัวแบบ อยู่บนจุดเด่นของตัวแบบนะครับ เป็นใบหน้าก็ได้นะครับ เป็นตัวลำตัวก็ได้นะครับ กดถ่าย การจับมือถือก็สำคัญนะครับ เราจะได้ภาพวิดีโอที่นิ่ง เหมือนกับใช้ขาตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ภาพนิ่งเราก็จะสามารถโฟกัสตรงจุดสำคัญได้นะครับ